โอ้ย หอมหอมหอม หอมคักขนาด สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาแชนแนล โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับแม่นุชเนาะ มื้อนี้แม่นุชอยู่ในครัวจ้า มื้อนี้แม่นุชมาพร้อมกับ เทเด เห็ดเผิ้งหวานจ้า เห็ดเผิ้งหวานป่านอร์เวย์เนาะ ที่แม่นุชลวกเรียบร้อยแล้ว บางส่วนแม่นุชก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ เอาไปแช่แข็งไว้เนาะ ส่วนหนึ่งแม่นุชก็แกงไปแล้ว มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิป เอาเป็นโอกาสต่อไปแม่นุชสิเฮ็ดคลิปแกงเห็ดให้เบิ่ง มื้อนี้แม่นุชสิเฮ็ดนี่ ก้อยเห็ดเผิ้งหวานจ้า อันนี้เนาะ แม่นุชแบ่งไว้จากที่ลวกเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปก้อยเห็ดเผิ้งหวาน ข้าวคั่วเบิดจ้า ชีวิตต่างแดนเนาะ สิแล่นออกไปซื้อก็บ่ได้ แม่นุชก็จะต้องคั่วข้าวคั่วก่อน แล้วก็สิพาแล่นออกไปเก็บสะระแหน่ข้างนอกนะจ๊ะ ตามแม่นุชมาค่ะ นี่จ้า แม่นุชกำลังจะคั่วข้าวคั่ว คั่วข้าวคั่วก็ต้องเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้า ก็จะเอาข้าวเหนียวมาคั่วแบบนี้ แล้วก็จะไปตำเนาะ แม่นุชก็ลืมคิดไปว่า โอ้ย จะเฮ็ดพวกลาบพวกก้อยก็ต้องมีข้าวคั่ว ขาดบ่ได้เลย เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ แม่นุชขอโตคั่วข้าวคั่วแล้วก็ไปตำก่อนจ้า ตอนนี้แม่นุชก็ตำข้าวคั่วเรียบร้อยแล้ว นี่ ข้าวคั่วจ้า ถ้าตำไว้ดนมันก็จะบ่แซ่บเนาะ มันก็จะเหม็นหืนเนาะ แม่นุชก็จะตำ ตำก็บ่ค่อยแหลกปานใดดอกจ้า ฟ้าวเนาะ ฟ้าวนำลูก ค่ำแล้ว แม่นุชก็จะคั่วไว้จ้า ก็จะคั่วไว้บ่หลาย คั่วไว้ประมาณนี้แหละ จะพยายามเก็บไว้บ่ให้มันเกินเดือนหนึ่งเนาะ มันจะเหม็นหืนนั่นเองจ้ะ กระปุกก็ซื้อมาจากบ้านเฮา ยังว่าจะก้อยเห็ดผัดบ่มีข้าวคั่ว ลืมคั่วข้าวคั่วกันยังว่าจ้ะ นี่ที่นี่ก็จะเป็นเห็ดเผิ้งหวานที่แม่นุชลวกไว้นะจ้ะ แม่นุชจะเทใส่หม้อแล้วก็อุ่น จะเฮ็ดก้อยเห็ดจ้ะมื้อนี้ นี่ ก้อยเห็ดเผิ้งหวาน ก้อยแบบง่ายๆ แบบอีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ นี่ที่แม่นุชไปเก็บมามื้อนั้น แม่นุชก็ลวกไว้แบบนี้เนาะ ไปจ้ะ <laughs> ไปจ้ะ ไปเก็บสะระแหน่กันวันนี้ปะ นี่จ้า แม่นุชพาออกมาเก็บสะระแหน่ สะระแหน่ไทยบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะนี่ แต่ว่าหนาวจะมาแล้ว แม่นุชบ่ฮู้ว่าเขาจะอยู่กับแม่นุชไปได้ดนส่ำใดดอก ปีนี้งามๆ ออกมาเก็บสะระแหน่ไทยไปใส่ก้อยเห็ดเนาะจ้ะ แม่นุชจะลองเก็บบางส่วนไปแช่แข็งไว้ แต่บ่ฮู้ บ่เคยแช่แข็งสะระแหน่แหมจ้ะ บ่ฮู้ว่าผลจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะ งามงาม หอมหอมจ้ะนี่ มีแต่งามๆ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ ทางเหนือของนอร์เวย์บางเมืองก็หิมะตกแล้วเด้จ้ะ แม่นุชก็บ่ฮู้ว่าเขาจะอยู่กับแม่นุชไปได้ดนส่ำใด จะลองตัดไปแช่แข็งเบิ่ง แช่แข็งสะระแหน่แหม มันสิได้อยู่บ่ ใบมันอ่อนแหมจ้ะ นี่ งามงาม เสียดาย งามงามไหมนี่ เก็บไปใส่ก้อยเห็ด เก็บไปใส่ลาบเนาะจ้ะ ก้อยเห็ดแบบเมนูอีสานบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ นี่ ขาดบ่ได้สะระแหน่ พอละละ ใส่ส่ำนี้เนาะ จ้า มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮากันเลยเนาะจ้ะ แน่นอนที่สุดว่าก้อยเห็ดผึ้งหวานก็ต้องมีนี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวาน หรือว่าเพื่อนๆ สามารถใส่เห็ดชนิดอื่นๆ ที่อยู่ไทยก็ได้เนาะ เห็ดนางฟงนางฟ้า เห็ดอิหยังก็เอามาก้อยได้เบิดแหละ แม่นุชว่าเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ เห็ดที่แม่นุชไปเก็บมามื้อนั้นจ้ะ ก็เอามาลวกไว้ แม่นุชก็อุ่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะ มาเบิ่งที่เครื่องปรุงของเฮา แม่นุชใส่หอมม่วงหนึ่งหัวจ้า ซอยแบบนี้เนาะ มะนาวสองซีกใหญ่ พริกชี้ฟ้าเนาะจ้ะ แม่นุชใส่ 8 เม็ด หั่นๆ แบบนี้ มักเผ็ดน้อยใส่น้อย มักเผ็ดหลายใส่หลายนะจ๊ะ ต้นหอมสองต้นหั่นแบบนี้ สะระแหน่ที่ไปเก็บมาจ้า ตามความชอบของแต่ละคนเลยจ้ะ ก็จะมีนี่ พริกป่น ข้าวคั่วที่พาคั่วตะกี้ น้ำปลาจ้า ถ้าบ่นัวแม่นุชอาจจะเพิ่มปลาร้าลงไปเนาะจ้ะ แม่นุชก็บ่ฮู้คือกันว่า เห็ดอันนี้เอามาก้อยแล้วมันจะเป็นจั่งใด จะบอกว่าเป็นเทื่อแรกที่ก้อยเห็ดผึ้งหวานจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ มา มาจ้า เริ่มกันเลยบัดนี้เนาะ แม่นุชจะใส่พริกป่นลงไปจ้า มักเผ็ดน้อยใส่น้อย มักเผ็ดหลายใส่หลาย แม่นุชใส่ 1 ช้อนชาพูนๆ แบบนี้จ้ะ แม่นุชเป็นคนมักกินเผ็ดนั่นเอง <laughs> ใส่ลงไปจ้า น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ทั่วไปนั่นแหละเนาะ นี่ แม่นุชใส่ลงไปก่อนเคิ่งทัพพีจ้ะ คันชิมแล้วบ่เป็นที่พอใจก็จั่งเพิ่มอีก ก้อยเห็ด นี่ ใส่หอมแดงลงไปจ้า หอมแดงหอมใหญ่ แม่นุชเว้าผิด หอมม่วง ก็คือหอมอิหยังก็ใส่ได้เบิดนั่นล่ะจ้ะ นี่แบบนี้ พริก เดี๋ยวเอามือไปจับมันสิแสบมือ ใส่พริกลงไป พริกซอย บีบมะนาวจ้าบัดนี้ มะนาวแม่นุชก็ใส่เลมอนจ้ะ เลมอนจะถูกกว่าอันมะนาวเนาะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นอร์เวย์นี่จ้ะ มะนาวมันแพงแหม นี่ ก้อยเห็ดผึ้งหวาน ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่คั่วไปตะกี้ แม่นุชจะใส่ไปก่อน 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ แบบนี้ คนๆ จ้ะบัดนี้ โอ้ย จามข้าวคั่ว รสชาติก็ชิมตามที่มักไผมักมันคือว่านั่นเนาะ อาหารไทยมันก็บ่ได้มีสูตรที่ตายโตเนาะจ้ะ ชิมก่อน ปกติพวกลาบพวกก้อยครับ จะบ่ใส่ปลาร้าดอกจ้ะ แม่นุชมักความนัว ใส่ปลาร้าลงไปนะจ๊ะ น้ำปลาร้าจักเคิ่งทัพพี เพิ่มน้ำปลาไปอีกเคิ่งทัพพี รวมกันแล้วก็จะเป็นน้ำปลา 1 ทัพพี น้ำปลาร้าเคิ่งทัพพีจ้ะ ข้าวคั่วอีก 1 ช้อนโต๊ะ ปรุงแบบจัดจ้านอีสานบ้านเฮาเลยจ้ะ หอมซอยลงไป มะนาวหรือเลมอน แม่นุชใส่เลมอน นี่จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ แค่นี้ก็เลิศแล้วล่ะแม่นุชว่า โอ้ย หอมหอมหอม หอมคักขนาด คั่วข้าวคั่วกะสิตน ลูกกับสามีพากันจาม นี่เรียบร้อยแล้ว น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่จ้า ก้อยเห็ดเผิ้งหวาน แต่ถ้าอยู่ไทยน่ะแม่นุชจะมักก้อยอันนี้จ้ะ ก้อยเห็ดนางฟ้าเนาะ แซ่บแซ่บ ก้อยเห็ดนางฟ้าน่ะ เฮ็ดยามใดก็บ่ผิดหวัง มาชิมเบิ่งดู เป็นจั่งใด ขาดหยังบ่ แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ เพื่อความชัวร์ มาคนทั่วบ่ ตบท้ายด้วยการ นี่ โรยสะระแหน่ลงไป <laughs> แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ เรียบร้อย ก้อยเห็ดเผิ้ง กินเปล่าๆ แบบนี้ก็ได้จ้ะ หรือว่าจะกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้คือกัน เรียบร้อย หนึ่งเมนูเห็ดที่แม่นุชไปเก็บมาเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ จ้า นี่เรียบร้อยแล้ว ก้อยเห็ดเผิ้งหวานจ้า เห็ดป่านอร์เวย์ที่แม่นุชไปเก็บมานั่นเองจ้า เห็ดผึ้งหวานในภาษาไทย หรือว่าในภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Steinsopp ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า Porcini นะคะ ไปเก็บมาแม่นุชก็เอามาเฮ็ดนี่ที่ลวกไว้ เฮ็ดเมนูก้อยเห็ดแบบอีสานบ้านเฮาจ้า สะระแหน่ก็ไปเก็บมาสดๆ จากในสวนเนาะ ก็ได้อีกหนึ่งเมนูสำหรับมื้อเย็น สำหรับเมนูเห็ดตัวนี้เนาะ แม่นุชให้ 5 ดาวเลยจ้ะ ในเรื่องของความแซ่บความอร่อยของเขา เอามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮานี่ ต้องยกนิ้วให้จ้ะ โอเคจ้า สำหรับมื้อนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ แม่นุชไปเก็บเห็ดมากะเฮ็ดเมนูแบบอีสานบ้านเฮาแซ่บถึงใจคักจ้ะ โอเค แม่นุชขอโตไปกินข้าวแลงก่อนจ้า มื้อนี้แม่นุชก็ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องคุณแม่ขาแชนแนลนะคะ แวะเข้ามาแนะนำติชม ก่อนจากไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ หรือว่าอยากจะให้แม่นุชเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังกะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ไปละจ้า บายค่ะ บาย